สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ไฮไลท์ AIS League นะครับต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วครับ สำหรับการแข่งขันในรอบแชมเปี้ยนลีกในเกมที่2นัดชิงที่2แล้วก็ชิงที่3นั่นเองในนัดที่2ครับ วันนี้เราจะมาติดตามไฮไลท์กันนะครับในส่วนของช่วงแรกนะครับทั้ง2คู่เลยครับถือว่าได้ทีมที่ได้แชมป์ไปแล้วแล้วก็ ในทีมที่ได้อันดับ3ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เราจะไปเริ่มกันที่เกมการแข่งขันกันในวันเสาร์ก่อนครับอ่างทอง FC เปิดบ้านพบกับพิษณุโลก TSY นะครับ เกมแรกนี้ต้องบอกว่าอ่างทอง เอาชนะมา ได้ก่อนนะครับ2-1ครับ ในเกมแรกที่อ่างทองบุกไปชนะพิษณุโลกนะเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านของพิษณุโลกครับ แต่พิษณุโลกวันนี้มาแปลกครับ แน่นอนครับโอ้โหพวกเขาได้ประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 จังหวะ เป็นช่วงท้ายเกมแล้วครับนาที 83 จากการบ่งของศิริชัยลำพุทธาครับ บอลมาเข้าทางครับแล้วก็เข้าไปเลยครับ 1-0 ในช่วงท้ายเกมครับจังหวะนี้
แล้ววิกรมจันทร์แปลงเงินครับ เลี้ยงตัดแล้วก็ซัดด้วยซ้ายบอลฉลับเปลี่ยนทางครับ ผู้สาตู ไปหลงครับ นี่แหละครับเดี๋ยวต้องดูว่าฉลับใครครับเป็นการฉลับทางด้านของการประทุมสูตรแล้วเปลี่ยนทางเข้าประตูไปครับ
ดูกันอีกทีครับ ถือว่าได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วนะครับเป็นเวโกด้วยนะครับ และก็ในช่วงของช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ เจ้าบ้านต้องมาเหลือผู้เล่น10คนนะครับ การประทุมสูตรนะครับได้รับใบเหลืองที่2กลายเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไป
สูตรครับ
นี่ครับ ไปเตะข้างหลังดื้อๆอย่างนี้เสร็จเลยครับ และ ก่อนจะจบเกมนะครับ ช่วง7 นาทีสุดท้ายพิษณุโลกมา นี่ครับประตูหนีห่างเป็น 2-0 นะครับสิทธิชัยลำพุทธาครับ คนเดิมเลยครับตามมาซ้ำเข้าไปเป็นประตูที่2ของตนเอง ยิงลูกนี้เข้าไปเรียบร้อยเลยครับสกอร์รวมเนี่ยจะกลับมาที่ พิษณุโลกชนะ 3-2 นะครับ และได้เวโกในเกมนี้อีก2ลูกด้วยก็จบเกมครับ เรียบร้อยเลยคว้าอันดับ3ไป ยิงชนคานก่อนครับแล้วก็ มาเข้าทางสิทธิชัยลำพุทธาครับ ยืนถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับนี่ครับเทเวศกมลศิลป์ และจบเกมนะครับ พิษณุโลก CSY บุกมาชนะอ่างทอง FC ไปได้2-0ผลรวม2นัดนะครับพิษณุโลกชนะ 3-2 ได้อันดับ3ไปครองพร้อมเงินรางวัล 500,000 บาท ส่วนอ่างทองไม่ได้รับเงินรางวัลนะครับแต่ก็ได้เลื่อนชั้นไปดิวิชั่น1อยู่แล้วนั่นเอง ไปกันที่อีกหนึ่งคู่นะครับคู่นี้เป็นการชิงที่1นะครับเชียงใหม่ FC แพ้101ยูไนเต็ด0-2ครับเกมนี้นัดแรกเล่นที่บ้าน101ครับเสมอกันมา0-0กลับมาเล่นในบ้านของเชียงใหม่เกมนี้เล่นกันที่สนามสมโภช700 ปีนะครับแข่งขันกันในวันที่ 22 ธันวาคมนะครับในเวลา 18 นาฬิกา แฟนบอลเชียงใหม่ก็มาชมเกมกัน เกือบแน่นสนามเลยทีเดียวครับ
เชียงใหม่ถือว่าผิดพลาดมากนะครับที่ไม่สามารถขึ้นไปเล่นในจุดสำรองเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนแฟนบอลทีมเยือนก็ตามมากันเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่า ครับก็รอสตอมนะครับ ได้ มีเดิมพัน2,500,000 บาทครับสำหรับ 90 นาทีนี้นะครับ
ถือว่าเป็นเกมคู่ชิงที่สูสีกันจริงๆครับเพราะว่าทั้งสองทีมนี่ต้องบอกว่า ทำผลงานในรอบแชมเปี้ยนลีกได้ดีเหลือเกิน
ว่าอะไรครับ เองก็ ที่ ธีรพงศ์แล้ว รณชัย แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โหแล้วลูกนี้ครับทีมเยือน101ยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 นะครับจากการยิงไกลของวีระวงศ์เล็กสุนทรครับนาทีที่15
ครับโอ้จังหวะดีใจของ นิกาลอนตอม
โอ้โห ยิงแบบนี้นี่แฟนบอลกรี๊ดเลยฮะ
สองแล้วก็รวมถึงแชมเปี้ยนส์ลีก
ตามมาถึงเชียงใหม่ไม่ผิดหวังจริงๆ
มาของรณชัยลำพุทธาแล้วยิงด้วยครับลูกนี้
ยิงแรงแล้วก็โอ้โหหมดสิทธิ์แน่นอนครับผู้รักษาประตู
มา ทุบเนี่ยครับเหมือนจะแหลม ครับเปลี่ยนทางเข้าประตู เอาครับเหนื่อยแล้วครับเชียงใหม่เจ้าบ้านส่วน
ตั้งแต่นาทีที่ 15เลยนะครับแล้วก็เป็นประตูเดียวของครึ่งแรกครับ
ลงตัวจริงก็ได้ครับ
นี่ก็เป็นป้ายนะครับโอ้โห
90 นาทีแรก
เลโอเนสนะครับ
ที่เดนก้าครับเปิดยาวขึ้นมา
ครึ่งแรกจบ 1-0 นะครึ่งหลังนะครับ
โดดเด่นครับ
ทีมเยือนร้อยเอ็ดก็ยังคง บุกอย่างต่อเนื่องครับ ทำเกมได้ดีกว่าจากที่เห็นนะครับ
ขวาจังหวะนี้เอ้า
และก็มายิงไกลอีกลูกนึงครับ
เรียบร้อยครับ
2-0 เลยครับธีรพงษ์ดีหามแหครับ ได้ประตูยิงไกล ทั้ง2ลูกเลยครับ
ได้ครับ ธีรพงษ์
ศิลานนท์ชัยนี่หมดสิทธิ์เลยครับผู้รักษาประตูของเชียงใหม่
ไม่มีใครเข้าธีรพงศ์
รับยากครับลูกนี้บอลกระดอนพื้นแล้วก็โอ้โหกะจังหวะยากจริงๆ
คือปล่อยให้ได้ยิงแบบนี้ก็เสียหายเลยครับเพราะว่าตัวที่เข้ามา
ถือว่าทำได้ดีมากครับจังหวะยิงไกลของร้อยเอ็ดในวันนี้ถือว่าเป็น2ประตูที่ล้ำค่าจริงๆ
ไม่แฉลบไกลด้วยครับ
ไม่มีอะไรไม่น่าโดน
โอ้ดู ในเวลาที่เหลือแล้วดู
นาทีที่ 65 นะครับร้อยเอ็ดต้องมาเหลือผู้เล่น 10 คนนะครับเมื่อถนอมแสงจันดานะครับมาได้รับใบเหลืองที่2นะครับ
ต่อจุดเปลี่ยนของเกมมาจากตอนนี้หรือเปล่า
ในจังหวะนี้ครับ เรียบร้อยเลย
ไม่ฉลาดเอาซะเลยครับ
แล้วไม่น่าเลยครับไม่น่าไปเล่นลูกนี้เลยครับคือยืนเฉยๆก็จบแล้วครับไปขวาง ทางด้านของจังหวะที่ให้เล่นให้สัญญาณเล่นฟรีคิกแล้วครับแล้วเนี่ยครับ คือไม่ยอมไป
ไปบังครับ
หลาแล้วก็
จะเปิดบอลเร็วนี่โอ้ไปขวางการเล่นก็เรียบร้อยเลย โอ้โห
ตูเล่นะครับเอา ไหลมาแล้วฟรานซิส
เชียงใหม่มีโอกาสได้เกือบได้ประตูตีไข่แตกครับจังหวะนี้โอ้โหหลุดไปแต่ก็ยิงไม่เข้านะครับ
เพื่อนรออยู่ 2 คนนะครับจังหวะนี้ฟรานซิส
ฟานซิส เนโกเอเล่นะครับ
เติมมา2คนเลยนะครับ
นี่ครับหลุดไปทางซ้าย
แล้วมองจังหวะแรกนี่นะให้ครับ
ยิงไปติด เซฟของชินกรดีสายด้วยนะครับ
ร้อยเอ็ดยูไนเต็ดครับ
และก็จบเกมนะครับร้อยเอ็ดบุกมาชนะ 2-0 สกอร์รวมก็ 2-0 นะครับ
เอาชนะเชียงใหม่
ทำให้ร้อยเอ็ด
FC ได้
ได้แชมป์ไปเลยครับ
นี่ครับ
ถือว่าเป็นการได้แชมป์ที่ล้ำค่าจริงๆครับสำหรับการขึ้นมาถึงเชียงใหม่ในครั้งนี้แล้วก็ได้รับเงินรางวัล 2,500,000 บาทครับ
เป็นนักเตะของร้อยเอ็ดสสสิทธิ์ไวยนิยมองค์
สุดยอดมากครับ ร้อยเอ็ดยูไนเต็ด ในปีนี้ และนี่คือไฮไลท์ทั้ง2คู่นะครับที่เราได้ไล่เรียงไปทั้งเสาร์แล้วก็อาทิตย์สำหรับคู่ชิงที่3แล้วก็ชิงอันดับ1ในนัดที่2ครับ เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวครับช่วงหน้าเราจะกลับมาเก็บสถิติครับเกี่ยวกับตัวเลขใน AIS League Champions League ในปีที่ผ่านมากันครับ กลับมาติดตามไฮไลท์ AIS League ในช่วงที่ 2 นะครับ ช่วงนี้เราจะไปติดตามตัวเลขครับ ที่เกี่ยวกับ AIS League ในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกกันหน่อย แน่นอนว่ามีตัวเลขหลายๆ ตัวเลขครับที่มีความน่าสนใจแล้วก็เป็นสถิติที่เราน่าจดจำไปจริงๆครับ เราจะไปกันที่เลข0ก่อนครับจำนวนชัยชนะของทีมประจวบ FC ครับ ในการแข่งขันในแชมเปี้ยนส์ลีกในสายเอของพวกเขานะครับทีมประจวบ ผ่านเข้าสู่แชมเปี้ยนลีกในฐานะรองแชมป์ในโซนภาคกลางและตะวันออกนะครับแต่จับมาอยู่ในสาย A แต่ก็ไม่สามารถทำผลงานได้ดีๆสักเท่าไหร่นะครับ กับผลงานเสมอ 5 นัด แล้วก็แพ้ 5 นัดนะครับต้องบอกว่าพวกเขาไม่เคยชนะทีมใดได้เลยครับซึ่งประจวบ FC ถือว่าเป็นที่ 2 ต่อจากลำพูนวอริเออร์นะครับที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยตลอด 10 เกมนั่นเอง เราจะไปต่อกันที่ 0.18 นะครับ ถือเป็นวินาทีที่ประตูเกิดขึ้นเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองครับ ในแมตช์ที่รุ่ยสารการบินไทยเปิดบ้านพบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็นเกมสุดท้ายของสาย A หลังจากที่ระยะเวลาผ่านไปเพียงแค่ 18 วินาทีนะครับธวัชชัยบุพศิรินะครับของผู้โดยสารการบินไทยก็ยิงประตูได้นะครับ ถือว่าเป็นประตูที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของรอบแชมเปี้ยนส์ลีกอีกด้วยนั่นคือประตูนี้ครับ เร็วจริงๆนะครับสู่ 18 วิเท่านั้นเอง เร็วไม่พอต้องบอกว่าสวยด้วยครับ บอลเล่ด้วยซ้ายเข้าไป เลขหนึ่งครับคือจำนวนทีมที่ใช้บริการผู้รักษาประตูครบทุกคนที่ลงสนามตลอด 10 นัดนะครับนั่นก็คืออ่างทอง FC ครับ โดยการแข่งขันทั้ง 10 นัดนั้นนะครับอ่างทอง FC ใช้บริการผู้รักษาประตูครบทั้ง 3 รายนะครับของทีม ประกอบไปด้วยขชนมีใจเย็นนะครับบัญชายิ้มช้อยนะครับ และวีรวัฒน์สว่างแสงนะครับ
ลุ้นกันทั้งสองทีมนะครับ
ถือว่าเป็นสโมสรเดียวนะครับในบรรดา 12 ทีม
แชมเปี้ยนลีกนะครับทำแทนแบบยุติธรรมนะครับคนประตูนะครับ
ที่ใช้ผู้รักษาประตูครบทุกคนในทีม
ฟอร์มในช่วงหลังนี่
ไม่รู้มีปัญหาเรื่องผู้รักษาประตูเรื่องการบาดเจ็บยังไงหรือเปล่าครับ
ใช้ได้นะครับ
ต้องบอกว่าเปลี่ยนกันครบเลยทีเดียวเพราะบางสโมสรเนี่ยอาจจะใช้แค่คน 2 คนนะครับหรือไม่ก็เป็นผู้
เพราะว่า มา
การเสีย
รักษาประตูมือหนึ่งยาวไปเลยถ้าไม่มีการบาดเจ็บรบกวน
คุณศักดิ์มัสปูงอ
แต่ถือว่า
คล่องเที่ยวมาก
ลงครบครับ
หยอดเข้าไปอีกทีแล้วเข้ามือครับ
3 คนของอ่างทอง FC ครับ
รับจังหวะแรกใจหายเหมือนกันครับจังหวะของกระชนมีใจเย็น แต่ต้องชมกระชนด้วยครับที่
แต่ก็ถือว่ายังดีนะครับผู้รักษาประตูทั้ง3คนก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับแล้วก็พาทีมอ่างทองเลื่อนชั้นได้สำเร็จนั่นเองครับ
ยังไม่ลงนี้ครับ
เราจะไปต่อกันที่เลข3ครับ เลข3นี่คือจำนวนของการเสียประตูของทีมร้อยเอ็ดยูไนเต็ด ในฤดูกาล 2013 นี้นะครับ3ประตูที่เสียไปครับเป็นผลงานการเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ซึ่ง การเสียประตูให้กับคู่แข่งเพียง3ประตูจาก10เกมนะครับถือว่าเป็นการเสียประตูที่น้อยที่สุดทำลายสถิติของกระบี่ FC และนครราชสีมา FC ที่ก่อนหน้านั้นครองร่วมกันมาที่5ประตูนั่นเองครับ ถือว่าเกมรับของพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับรวมไปถึงผู้รักษาประตูด้วยที่
เองนะครับ
สามารถช่วยกันเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับแล้วก็
ครับ
สกัดกั้นแนวรุกของทีมคู่แข่งได้สุดยอดจริงๆครับสำหรับร้อยเอ็ดและก็ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญที่พาให้พวกเขาครับ
บอลมาโดนแขนครับทาง สายุทธโอ้โหเนี่ย
เลื่อนชั้น
ลูกนี้ไป
ไปสู่ยามาฮ่าลีกวันได้แบบหมดจดและก็เป็น
ด้วย วัด
ไม่เป็นที่กังขาเลยทีเดียวครับ
แล้วยิงลูกนี้ครับไล่มาแล้วครับ 1-2 ครับนารายยูไนเต็ด จากยูมาก้าฟรานซิสนะครับ แหมแล้ว
และนั่นก็เป็นสถิติตัวเลขนะครับกับ4สถิติ เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวครับช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับอีก4สถิติที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวเลขครับในศึก แชมเปี้ยนส์ลีก 2013 ที่ผ่านมากันต่อครับ กลับมาสู่ไฮไลท์ AIS League ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับช่วงนี้เราจะไปดูอีก4สถิติที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวเลขครับ ที่วันนี้เราคัดกรองกันเอามาฝากครับให้กับแฟนๆ AIS League กันต่อนะครับเบรกนี้มีอีก4สถิติครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อเลยครับ เราจะมาเริ่มกันที่5จำนวนครับใบแดงโดยตรงที่เกิดขึ้นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้ครับ ซึ่งเป็นแมตช์ที่มีใบแดงเยอะที่สุดด้วยนะครับคือแมตช์ระหว่างพิษณุโลก TSYFC นะครับเปิดบ้านพบกับนารายูไนเต็ด ที่ผู้เล่นทั้ง2ทีมนะครับโดนใบแดงไปฝั่งละ2ใบนะครับ เราจะไปกันที่เลข 6 นะครับนั่นคือชัยชนะติดต่อกันนะครับของร้อยเอ็ดยูไนเต็ดนั่นเอง โดยหลังจากเกมที่พวกเขานะครับพ่ายแก่พิษณุโลก TSY ไป 0-1 ในแมตช์ที่ 2 ของการแข่งขันนะครับหลังจากนั้นอีก 6 เกมนะครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะได้รวดเลยจนมาสิ้นสุดที่แมตช์ที่พบกับพิษณุโลก TSY นะครับทำลายสถิติของเชียงใหม่ FC ครับในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2010 ที่เคยทำไว้ที่ 5 แมตช์ติดต่อกันครับ เป็นอีกหนึ่งทีมที่สร้างสถิติไว้มากมายครับสำหรับปีนี้ร้อยเอ็ดยูไนเต็ด ไม่มีใครหยุดพวกเขาอยู่จริงๆครับ การผสมลงตัวกันอย่างนักเตะต่างชาติกับนักเตะชาวไทยครับสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมและก็สม่ำเสมอเลยทีเดียวครับ กองหน้าชาวต่างชาติมีความดุดันครับแล้วก็จบสกอร์ได้ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมครับรวมถึงนักเตะไทยก็ เล่นดีไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับ
ถือว่ายังมี
เราจะไปต่อกันที่เลข 7 นะครับนั่นคือจำนวนประตูต่อแมตช์ที่มากที่สุดในแชมเปี้ยนส์ลีกในปีนี้นั่นเองครับ
ขวาลูกนี้
เกิดขึ้นในแมตช์ที่นครนายก FC ครับพบกับสุโขทัย
ออกนำแล้วนะครับ
ซึ่งเป็นเกมที่นครนายก FC นะครับ
ส่งสัญญาณ
นำตอนแรกเนี่ยนำไปก่อน3-1นะครับ
ได้มงเหมือนกัน
แต่ในช่วง 10 นาทีสุดท้ายนะครับกับโดนทีมค้างคาวไฟพลิกแซง4-3 ส่งผลทำให้สุโขทัยนะครับยังสามารถต่อลมหายใจในการลุ้นเลื่อนชั้นได้ในนัดดังกล่าวนะครับซึ่งแมตช์นี้นะครับมีการยิงเกิดขึ้นถึง7ประตู
สุโขทัย
ซึ่งมากที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ของแชมเปี้ยนส์ลีก
มาตรงนี้กสิเดชล้ม
ต้องบอกว่าเทียบเท่ากับ
แต่ว่ามีโอกาสได้ยิงลูกนี้
แมตช์ระหว่างพิจิตรนะครับพบกับรังสิต JW นะครับในปี 2010 และไทยฮอนด้าพบกับตรัง FC ในปี 2012 นั่นเองครับ
ไปของสุภชัยแล้วมงลูกนี้
ยิงกันระเบิดระเบ้อทีเดียวนะครับ7ประตู
จอมมงนะครับโอกาสอยู่ที่
แน่นอนว่าครับมีเกือบทุกปีนะครับสำหรับแมตช์การแข่งขันที่ยิงกันถล่มทลายแบบนี้ครับ
สกอร์ 3-3 มาจน
ลูกเกมอาจจะไม่ขาดก็จริงครับแต่สกอร์รวมทั้งสองฝั่งครับ
ดูจังหวะนี้กันก่อน
ยิงกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวครับ
มาตรงนี้แล้วสุโขทัยมีโอกาสโอ้แล้วลูกนี้บอลเข้าสู่ก้นตะข่ายครับพนมศักดิ์คมดาบ
เราจะไปต่อกันที่เลข 8 นะครับ นั่นก็คือ 8 ประตูของฉัตรชัยนาควิจิตรนะครับที่ทำได้ในรอบแชมเปี้ยนลีกนี้นั่นเอง ถือว่าเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้โดดเด่นจริงๆนะครับสำหรับฉัตรชัยนาควิจิตรครับ ซึ่งในรอบภูมิภาคปีนี้ครับฉัตรชัยนาควิจิตรสามารถสังหารประตูคู่แข่งได้ถึง 27 ประตู ขณะเดียวกันนะครับในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเจ้าหนุ่ม ก็สามารถระเบิดฟอร์มเก่งนะครับยิงไปถึง 8 ประตู ซึ่งเพียงพอต่อการคว้าตำแหน่งดาวซัลโวในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้ไปครองได้แบบไม่ยากเย็นเลยทีเดียวครับ เป็นกองหน้าที่ต้องบอกว่าจบสกอร์ได้คมแล้วก็เป็นตัวแปรสำคัญเลยครับ ที่ทำให้เชียงใหม่ครับประสบความสำเร็จในปีนี้ครับ ยิงเกือบทุกเกมจริงๆนะครับ บอลหลุดมานี่ต้องบอกว่าไม่พลาดครับสำหรับฉัตรชัยนาควิจิตรโอกาสที่จะพลาดเป้าน้อยจริงๆเข้าชาร์จ ฟรีคิก ได้หมดครับ สำหรับเจ้าหนุ่ม
เชียงใหม่ FC นำห่างนครนายกในนาทีที่ 77 นะครับ จากคนนี้เลยครับชัดชัยนาควิจิตร
ต้องบอกว่าปีหน้าเชียงใหม่อยู่ในยามาฮ่าลีกวันครับต้องคอยติดตามผลงานของฉัตรชัยนาควิจิตรให้ดีนะครับว่าจะสามารถระเบิดฟอร์มอย่างที่ เขาได้ทำไว้ในศึก AIS League รอบแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ในโซนภาคเหนือหรือเปล่านะครับเพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญนะครับที่จะช่วยให้เชียงใหม่ประสบความสำเร็จในปีนี้และปีหน้าหรือเปล่าต้องคอยติดตามกันนั่นเองนะครับสำหรับการเล่นในยามาฮ่าลีกวันในปีหน้าครับ และนี่ก็คือไฮไลท์ยามาฮ่าลีกวันในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์หน้านะครับเราจะมาดูสถิติกันต่อนะครับเพราะว่าทีมงานของเราเลยต้องบอกว่ามีสถิติที่น่าสนใจอีกเพียบเลยครับให้ท่านผู้ชมได้ติดตามและ 11 นักเตะยอดเยี่ยมครับประจำปี ของศึก AIS League จะเป็นใครบ้างสัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ